ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตาม ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาเลขที่ออก แปดสองหนึ่ง เจ็ดสองสี่ ครับสำหรับเลขสี่ตัวครับพี่น้อง หนึ่งเจ็ดสองสี่ ครับสามตัวนะครับเนาะ เจ็ดสองสี่ สองตัวล่าง หนึ่งเจ็ด ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่มันกันนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้มานกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะครับถามว่าเป็นหยังต้องกดติดตาม และก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะพี่น้องมาเบิ่งครับผมผลหวยลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมากันครับกับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลม ครับ สำหรับเลขลาวครับพี่น้องของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะพี่น้องครับ เลขสี่กะครับผมเข่าเต็มๆเลยครับผมตัวเน้นกะเข่านะครับเนาะครับเพราะว่า เลขลาวเฮาครับผมสองตัวบนครับออก สองสี่ครับผมครับบ่าวแหลมให้พี่น้องไปสี่สองนะครับเนาะครับ สำหรับงวดนี้ครับผมมีให้พี่น้องได้เฮกัน ครับผมครับหลายต่อเนาะพี่น้องครับผมครับเลขสามตัวโต๊ดเนาะพี่น้องครับสามตัวโต๊ดหกประตูก็เต็มๆกันเลยครับผมครับ เจ็ดสองสี่เจ็ดสี่สองเนาะพี่น้องครับดีใจครับผมกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้เพิ่นเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเพิ่นจะบ่ได้พลาดครับผมคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาที่บ่าวแหลมได้นำมาให้พี่น้อง ได้รับชม ครับมาเบิ่งอีกช็อตหนึ่งครับพี่น้องซึ่งเป็นช็อตที่บาดเสียวขนาดเลย ครับกับเลขสี่ตัวนะครับเนาะของบ่าวแหลมครับผมครับ เลขสี่ตัวนี่ตรงๆเลยพี่น้องสองสี่นะครับเนาะสองสี่ท้ายนี่ตรงๆเลยครับ ผิดแต้มเดียวครับพี่น้องหนึ่งหกครับผมถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดนะโอ้โหเข่าสี่ตัวเลยครับผม ครับดีใจนำพี่น้องครับผมครับ อาจจะมีนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักหนึ่งเจ็ดอยู่แล้วก็เอาสองสี่ไปใส่นี่ เต็มๆเลยครับผมพี่น้องลองสังเกตกันเบิ่งนะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งครับผมสี่สองครับผมครับถึงจะฟันสองเก่ามานะครับเนาะแต่จุดสังเกตเฮามีครับผมพี่น้องลองสังเกตว่าสองตัวที่ให้ไปครับถึงจะเป็นตัวกันก็มีสี่สอง ท้ายมีสี่สอง ท้ายมีสองสี่นะครับเนาะซึ่งตัวเลขถ้าชนกันในขนาดนี้ครับผมพี่น้องต้องเข้าใจว่ามันคนละสูตรกันครับผมครับซึ่ง ถ้าคนละสูตรแล้วยิงมาชนกันนี่โอกาส มีสูงเพราะว่าครับก็มีมีหลายรอบที่เป็นลักษณะนี้แล้วมานะครับเนาะครับตัวเลขมาถือว่าเข้าเต็มๆเน้นๆเลยก็ดีใจครับผมกับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วอดใจรอกันครับผมครับมาเบิ่งเอาตัวเลขเอาแนวทางครับลาวพัฒนากับบ่าวแหลมนำกันนะครับเนาะ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงครับพี่น้องก็คือมื้อนี้แหละครับผมวันจันทร์ที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ลาวพัฒนาครับสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องครับผมมาติดตามตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับไปกันเร็วๆเลยครับพี่น้องบนล่างวิ่งรูดครับมาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งครับผมฝากสายวิ่งสายรูดกันเอาไว้ห้ากับเจ็ดครับพี่น้องครับซึ่งเลขวิ่งนี้บ่าวแหลมกะเด่นเจ็ดรองห้ากันเนาะครับเนาะฝากเอาไว้ครับผมลองพิจารณากันเบิ่งครับมื้อนี้ลมแรงครับพี่น้องเสียงลมครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับฝากกันเอาไว้เนาะครับเนาะกับเลขวิ่งของบ่าวแหลมครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมากะถือว่าครับเข้าเต็มๆงวดนี้ก็ระมัดระวังกันเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมครับเลขมีเข้ามีหลุดครับพี่น้องที่เห็นเข้าก็เกิดจากสถิติเนาะครับเนาะครับมีเข้าบ้างหลุดบ้างครับผมดังนั้นพี่น้องต้องระมัดระวังครับผมกับตัวเลขกับแนวทางอย่ามั่นใจเด้อพี่น้องเอ้ยครับผมโดยความห่วงใยครับผมจากบ่าวแหลมพารวยฝากเอาไว้ครับผมทั้งสองช่องเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทั้งช่องของก้าวพารวยบ่าวแหลมพารวยนำเด้อครับผมอ่ะมาเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะตัวที่จะฟันลงให้พี่ให้น้องครับผม ฟันห้าเจ็ดเน้นๆครับผม งวดใดน้อสิเข้าตัวเน้นตัวฟันให้พี่น้องได้เฮกันนี่ ครับ มาเบิ่งตัวกันตัวรองกันไปเลยครับพี่น้อง หนึ่งสาม สามเจ็ด ห้าหก เจ็ดหก ครับเบิ่งเลขสามตัวครับพี่น้องงวดนี้มีหกหางเด้อครับผม หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก เจ็ดห้าหก ครับสำหรับเลขสี่ตัวครับพี่น้องฝากเอาไว้ สองแปดสามห้า ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเจ็ด ครับ แนวทางมือนี้เนาะครับเนาะ ขออนุญาต เด่นให้พี่น้องเฮา เพื่อความแตกต่าง ครับขีดเส้นอาจสิบ่งามเด้อพี่น้องต้องขอกราบประทานอภัย ครับสำหรับตัวเน้นครับผมห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับตัวรองตัวกัน หนึ่งสาม สามเจ็ด ห้าหก เจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวรองตัวกันเด้อครับผมตัวเน้นบ่ได้เข้าครับระมัดระวังกัน ครับเลขสามตัวก็เน้นให้เจ็ดห้าหกเนาะครับเนาะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็พิจารณากันเบิ่ง ครับ สำหรับครับผม ครับตัวเลขครับงวดนี้ สี่ตัวก็ระมัดระวังกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับผมสำหรับตัวเน้นตัวเด่นนะครับเนาะครับ ตัวเลขครับผมเป็นเพียงแนวทางฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมครับมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องให้ระมัดระวังกันดีๆ ครับสำหรับพี่น้องครับผม เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมผลงานของบ่าวแหลมพารวยกันอยู่ก็อย่าลืมครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะครับแคปไว้ถ้าเทียบเคียงกันเบิ่งกับสำนักที่พี่น้องชื่นชอบ เวลาเรายังมีอีกเยอะครับผมครับทันแน่นอนครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับรวมถึงผู้ที่มีมาลัยน้ำใจนะครับเนาะครับส่งเข้ามาให้กับบ่าวแหลมพารวยขอให้พี่น้องครับผมมีความสุขครับผมครับกิจการงานอย่างที่พี่น้องเฮ็ดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับให้ปังๆตลอดปีตลอดไปนะครับเนาะครับสำหรับปีหกเจ็ดนี่ก็ขอให้พี่น้องครับผมครับเสียงโชคเสียงทายก็ขอให้ครับผมมันๆเด้อพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมครับผมมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม